สวัสดีครับวันนี้อยู่กับรายการนักข่าวทีวีครับวันนี้เราจะมาเล่นเกม The Sims สามนะครับ The Sims สาม The Sims สามนะเอ้ย The Sims ธรรมดาดิ The Sims สามนะมัน การ์ตูน นะครับอ่ะ The Sims สามก็นะครับเป็นภาษาไทย แล้วผมจะมาแนะนำสูตรโคตรพ่อโคตรแม่โกงนะครับผม อ่าครับ เนี่ยกด Control Control C โอเค ให้พิมพ์ตามผมนะครับ โอเคแป๊บนึงครับ อึ๊บแล้วก็ T E S แล้วก็ T S E M A B L E D แล้วก็เว้นวรรค โอเคนี่พอพิมพ์จบไปแล้ว ก็จะมาดู การเกิดขึ้นครับ มานี่ตัวผม ให้คุณกด ชิปแล้วก็กดคลิกซ้าย นี่นี่ครับผม จึ๊บ อ่าวาบ งอ ไม่มีวันลดครับผม อ่า ให้ทุกคนเป็นเพื่อนกับฉันโอเค ให้ทำให้ทุกคนในเมืองรู้จักฉันโอเคเอาค้างเลย <laughs> โอเค ตอนแรกครับผมมา ตอนแรก เราอยากเรายัง ไม่ทำงานแล้วผมเนี่ย หรือจะ เออ เช็ดดูซิใครมาวะ ใครมาวะ เด็กดิ เออเด็กเด็กมา มาไหนวะเชิญเข้ามาด้านในมา เข้ามาด้านในโอเคเยี่ยม โอเคตอนแรกเดี๋ยวเราก็จีบสาวผม เรนทาพูดอยากเลย พูดคุย โอ้โห โอเคขอบใจที่ส่งมาจะได้ทิ้ง จะให้คุยกันนานๆเลยผม
Teboy. Basa Teboy.
คนรู้จักยังเป็นคนรู้จักอยู่ ทำหน้าตลกเอ้ยไม่ใช่ไม่เอา เอาเรื่องตลกครับ
Blessing ya, blessing yo, the door.
โอเคเสร็จแล้วอะไรนะ เล่นเลยจับ
Bit.
เออไปไหนไปไหนไปไหน บอกให้ออกไป บอกให้ออกไปคือไม่ใช่ไล่นะ บอกให้คือขอให้ออกไปอะ โอเคเยี่ยม โอเคเราจะไปจีบสาวครับไปที่เมือง เดี๋ยวดูครับสาวมีใครบ้าง อันโอ้โหว้าว Holy shit อะไร จะพูดคุยกับเมื่อกี้ นี่คืออะไรอ่ะคุยกันไปครับผม ระหว่างเราหาสาว อันนี้ไม่เอาไม่เอา ไม่เอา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  ไอ้ โจลิสนาโจลีน่า ไม่ไม่ โอ้ โจลีน่าใส่แว่นไม่เอา เฮ้ยเอาผู้ชายด้วยนี่ โอ้โห เออได้ป่าว อ่าไม่มีใครอยู่บ้านเลย มีคนอยู่บ้านไหมบ้านหลังนี้มี มี เราทำไงดีวะ เขียนนี่ เดี๋ยวผมจะตัดจะตัดไปตอนที่หาเจอนะครับโอเคหาเจอแล้วครับไป ตึด มา มา แล้วก็เป็นบ้านนั้น ไปไปก็ก็ โอ้แหลกแหลกแหลก มาผม เขาจะเปิดประตูให้เราหรือไม่ โอเค โอ้โหบ้านโคตรโล่งเลยอ๋อ อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว แบบนะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ยังไม่ได้ เฮ้ยไม่มีใครมา มากดกิ่งเอ้ย ไม่มีใครมารับเลย
Rafia.
โอเคอ่ะอ๋อเป็นคนรวยด้วยเออดีเว้ย ดีเว้ยดีเว้ย มาเข้าไปดิ ไปที่นี่ นะครับเราต้อง ต้องเป็นมิตรก่อนนะผม
Zunda Ben Nufta. Arbo. Arbo Winchi.
หน้าตาเป็นไงวะยังไม่รู้เลย เอาเฮ้ย แป๊บนึงครับโอ้โหแหลกจัง อยากเห็นหน้าชัดๆว่ะ โอ้โหหน้านี้มัน เอ้ยอย่าบังดิ อืม เยี่ยมกว่าผู้หญิงคนเดิม เดี๋ยวนะชั้นบนชั้นบนชั้นบน มาชั้นบนครับ ไป คุยกันนะไปครับคุยกันคุยกัน โอ้โหมันรำคาญเสียงเพลงว่ะ ทำไมนะ โรแมนติกอ่ะชื่นชม เฮ้ย ชม อ๋อ ฮะอีนี่ เจ้าชู้เหรอโรแมนติก แป๊บนึงนะครับ โอเคมาแล้วครับเมื่อกี้โทรศัพท์เข้ามา โอเคมา โรแมนติกนะแต่ว่ามันจะยัง อยู่นานๆจูบแรกกอดละก่อนละกัน จูบกอดโอ้โห โอ้โหเข้ามาเต็มบ้าน โอ้ ครับโรแมนติกอีกครับยังไงต่อนะครับ จูบแรกได้หรือไม่จะจูบได้หรือไม่ ว้าย yes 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 ว้าว โอ้โห ตกหลุมรักกันโอเค โรแมนติกครับหอมแก้มหอมแก้ม นะครับวิธีการหอม หอมแก้มรู้จับแก้มอะหอมแก้มโอเค คุยเรื่องแฟนจีบขอเป็นแฟน ขอเป็นแฟนเลยเปล่าวะ เอานะจีบกัน โอ้ <laughs> สองทุ่มเลยเอ้ยอยากคุยอยากคุยอยากคุยกับเด็ก ขอเป็นแฟนดูซิมันจะได้หรือไม่ อ้าวยังไม่ได้ว่ะ อ้าวไม่เป็นไร อ่า อังกระโดดใส่อ้อมแขน โอ้โห รับไหวไหมนะ แม่ง ผู้หญิงนี่ แขนแม่หักก็บุญแล้วครับผม จูบผม จูบโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอลิเชตเลย อ่าขอเออขอเป็นแฟนนี่นะวะอุ้ย เนี่ยลักษณะโรแมนติกนะว่าขอเป็นแฟนนี่ไงขอเป็นแฟน แฟนได้หรือไม่ อ่า เช็ด เอาไปทำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวไปเจอกัน อี พี หน้าครับผม